มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันหนึ่ง
จู่ๆก็มีการ์ดแปลกประหลาดลอยมาหาเด็กๆ
แต่แล้วไม่ทันไรเรื่องน่าตกตะลึงก็บังเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆมี monster ปรากฏขึ้นมาจากการ์ดแล้วก็เริ่มต่อสู้ต่อหน้าพวกเรา
เด็กๆแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จนในที่สุดก็กำหนดกฎการแข่งขันขึ้นมา ซึ่งได้มีแกนกลางเป็นกลุ่มเพื่อนหกคนที่รู้จักกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือพวกเรา
Battle Roller
BAKUGAN ศึกมอนสเตอร์ทะลุมิติ
เธอเอ้ยเจ็บใจจริงๆ ทิ้งห่างเราออกไปอีกแล้วทำไม BAKUGAN ของดันถึงพูดได้นะ นี่นี่แล้วเธอล่ะไม่คิดจะพูดอะไรมั่งเลยเหรอ นี่ว่าไงจ๊ะ ได้ยินหรือเปล่าฮะ เอ๊ะ อะ คุณเป็นใครกันน่ะ อ๋อ อยากจะเล่น battle กับฉันอย่างนั้นเหรอ เอาสิ ฉันจะรับคำท้าของคุณเอง ว่าแต่คุณชื่ออะไรล่ะ
ชื่อของฉันคือ Masquerade
ตอนชายผู้เรียกพายุ
น่านะ ขอดูหน่อยเด้
เฮ้ยมันคือตัวไหนอ่ะ BAKUGAN ของนายอ่ะว่าไง
ตันตะดาน
โห
นี่นะ BAKUGAN ของฉัน มันชื่อว่าดราโก้
โหยเจ้าเนี่ยเหรอ
พูดได้จริงๆเหรอ
ดีจังเลย แล้ว BAKUGAN ของฉันน่าจะพูดได้ไหมนะ
นี่นี่ดันทำให้มันพูดให้ฟังหน่อยเด้
เอ้ยก็ได้อยู่หรอกนะแต่ว่า
เฮ้ยฉันก็อยากฟังนะ
ถ้า request กันมาขนาดนี้แล้วก็ งั้นดราโก้กล่าวคำทักทายกับเพื่อนๆในห้องของฉันหน่อยแซ่
อะไร
ฮะ
ไม่เห็นมันพูดเลยอ่ะ
อะเด้เออดราโก้ขอร้องล่ะกล่าวคำทักทายกับเพื่อนๆของฉันหน่อยได้ดูหน้าแตก
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆเข้าที่นะนะอะหน้าหน่อยนะอะหน่อยนะอะหน่อยนะอะหน่อยนะหน่อยนะอะโถ
อะ ไม่เห็นพูดเลยอะไรอ่ะ เฮ้ย
พูดอะไรหน่อยดิปะโถ
ว่าแต่ว่าดัน
ฮะ
นายอ่ะทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ถ้านายลืมมานะระวังจะต้องไปยืนที่ระเบียงอีก
การบ้าน การบ้าน อ้ายตายแน่เลยฉันใครก็ได้ขอให้ฉันเลิกการบ้านหน่อยนะได้ไหมได้โปรดเถอะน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 ะ
ไม่ได้ไม่ได้การบ้านต้องทำเอง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะนะ นะ
ไม่เอาไหนเลยจริงๆ อย่าให้ความสนใจในตัวพวกมนุษย์ด้วยเหรอเนี่ย
นะขอร้องนะนะขอโลกหน่อยนะ
และที่สำคัญ
บ้านก็ต้องทำเองสิ
ถ้าไม่รีบหยุดยั้งการล่มสลายของเวส
วายแล้วนะ
ว่ายังไง
โทเอียแล้วก็
นะโถนะนะ
ก็ไม่ได้
เออเฮ้ยเฮ้ย ขยับไม่ได้เลย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย โอ้โหขยับได้แล้ว
พวกเธอทำอะไรกันอยู่น่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดราโก้ เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ
ดราโก้
ย
เฮ้ย
จะกลิ้งไปถึงไหนกันเนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดราโก้ดราโก้ดราโก้
ย
หืม ใครกันน่ะที่เอาของเล่นแบบนี้มาโรงเรียนน่ะหืม ดันคุง
ครับ
เดี๋ยวตามไปที่ห้องพักครูด้วยนะ รู้อยู่แล้วใช่ไหมดันคุง
ดันกลิ้งมาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ซะแล้ว
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาข้อนี้ก็คือนกกระเรียนเป็นสัตว์สองขาส่วนเต่าเป็นสัตว์สี่ขาถ้าพวกเธอสามารถจำสูตรนี้ได
อยู่บนโลกมนุษย์แล้วขยับตัวไม่ได้ตามต้องการ
้ ปัญหาข้อนี้ก็จะง่ายมากเลย
แต่ว่า ระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ เวสโทเอียคง นากาต้องทำลายเวสโทเอียแน่ๆบ้า จะมาอยู่ที่ไหนกันแน่นะ อะอะอะไรนะ
ขอโทษทีนะเพราะตัวนายสกปรกใช่ไหมนายถึงได้หงุดหงิดจนไม่อยากจะพูดน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะขัดให้เอี่ยมไปเลย
เฮ้ย
เป็นไงอยากพูดขึ้นมาได้ยังล่ะนะว่าไงเล่าว่าไงว่าไง
พอสักทีได้ไหมข้าไม่ใช่ของเล่นของเจ้านะ
สำเร็จพูดได้แล้ว แสดงว่านายพูดได้จริงๆใช่ไหมนี่ได้ยินแล้วใช่ไหมเจ้าหมอนี่มันยอมพูดแล้วล่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
เนาะเมื่อกี้ได้พูดอะไรได้ยินกันป่ะ เนาะ
นี่ดันคุงจ๊ะ
เออ
แล้วเธอน่ะได้ยินเสียงของครูหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ก็คิดว่านะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ฟังให้ดีๆนะ วันนี้ทั้งวันเธอจะต้องออกไปยืนที่ระเบียง
โอ้ย โถ่วันนี้ฉันสวยซ้ำสวยซ้อนเพราะนายแท้ๆเลยเนี่ยนี่ฟังอยู่หรือเปล่าดราโก้ เชอะ BAKUGAN ที่พูดได้เนี่ยหยิ่งเหมือนนายหมดทุกตัวหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เล่าให้ทุกคนฟังดีกว่า ไงทุกคนคือว่านะ
เสียใจนะ
ใช่
ฮะอะไรกันเหรอ
แมสคาเรดเหรอ
ใช่แล้วล่ะจู่ๆเจ้าหมอนั่นก็เข้ามาท้าฉันแข่ง BAKUGAN Battle น่ะ
แล้วก็เลยแพ้เขาไปเป็นท่าแล้วสินะไม่ไหวเลยจริงๆ
โถ่เอ้ยพูดมากอยู่ได้แค่ประมาทไปหน่อยเท่านั้นเอง
แต่เขาเป็นคนที่ร้ายกาจจริงๆนะครับ
จริงด้วย ไม่ว่าแชทรูมห้องไหนก็พูดถึงแต่เรื่องของแมสคาเรดกันทั้งนั้นเลยอะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ได้ยินว่านอกจากรูโน่แล้วนักเล่น BAKUGAN ทุกคนที่แพ้คนคนนั้นถูกแย่ง BAKUGAN ไปหมดเลยนะสิคะ
BAKUGAN เหรอจริงเหรอรูโนะ
เคนเซอร์ตัวนั้นฉันรักมากด้วย
น่าสงสารจริงๆเลยนะครับ
มานั่นสินะ แย่ง BAKUGAN ของคนอื่นไปแบบเนี้ย ในฐานะนักเล่น BAKUGAN Battle จะอภัยให้คนอย่างหมอนั้นไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะจัดการศัตรูของรูโน่เอง
ดันสมเป็น darling ของเขาเท่มากเลยค่ะ
ใช่จ้ะ
เชื่อมือท่านน่ายังไงก็คงเป็นแค่พวกปลายแถวไร้อันดับที่ร้อนวิชาอยากจะลองของเท่านั้นแหละน่า
เอ๊ะ เอ๊ะ darling ไม่รู้เหรอคะเนี่ย
ฮะ รู้เรื่องอะไรเหรอ
ว่าปลายแถวเล่นอันดับที่ไหนกัน
ตอนนี้อันดับเขาพุ่งพรวดขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งของโลกแล้วนะครับ
ฮะ ที่หนึ่งเหรอ พูด พูดไปเล่นนะ ทำไมคนอย่างหมอนั่นถึงเป็นที่หนึ่งของโลกได้อะหมูทำอะไรอยู่นะไอ้เจ้าบ้าชุนน้อย เชอะ หน่อยแน่ไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับไหนก็ตามเธอไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าท่านนั้นคนนี้จะไปท้าเจ้าแมสคาเรดนั่นแข่งแล้วก็อัดมันให้ยับเยินไปเลยรอก่อนเธอแมสคาเรด
แต่ว่าดัน
อะไรเล่า
เธอไม่รู้นี่นะว่าแมสคาเรดอยู่ที่ไหน แล้วก็จะไปท้าแข่งเขาได้ยังไงล่ะจ๊ะ
เอ๊ะ เออเออคือเรื่องนั้นแบบว่า เออเออสวัสดีครับคุณแมสคาเรดครับไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างเหรอครับเจ๊ไม่ใช่จดหมายทักทายในหน้าร้อนนะเฮ้ยเจ้าแมสคาเรดนายบังอาจมากนะที่มาหาเรื่องกับเพื่อนของฉันน่ะ นี่ครั้งนี้ฉันจะใช้คืนจะสาสมเลยคอยดูขอบอกไปก่อนนะว่าฉันน่ะเก่งสุดๆไปเลยถึงอันดับจะอยู่แค่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ก็เถอะนะแต่ความชอบในเรื่อง BAKUGAN มีมากไม่แพ้ใครแน่นอนขนาดดราโก้ BAKUGAN ของฉันยังชมเลยว่าฝีมือของดันน่ะร้ายกาจมาก
เจ้าคีจุ
ๆทำไมเล่า นี่เป็นสารท้ารบถึงเจ้าแมสคาเรดนะต้องพูดให้ดูดีไว้ก่อนดิ ฮะ นายพูดอีกแล้วเหรอเนี่ย
BAKUGAN Battle
เอ๊ะ
ท่าทางในโลกมนุษย์ของพวกเจ้าเนี่ย พวกข้าคงจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเกมเท่านั้นสินะ ทำไมพวกมนุษย์ถึงสั่งให้พวกข้าต่อสู้กันล่ะ
ทำไมอะเหรอของมันก็รู้ๆกันอยู่นี่นาเพราะเราชอบเล่น BAKUGAN Battle นะสิมันทั้งสนุกทั้งน่าตื่นเต้นเป็นเกมที่สุดยอดเลยล่ะ BAKUGAN อะ อะไรเนี่ยเนี่ยนายไม่อยากจะสู้หรอกเหรอเนี่ย นี่ดราโก้ เฮ้ยดราโก้
บาคุกันเหรอ ไร้สาระ
นี่เจ้าแมสคอเรต นายบังอาจมากนะที่มาหาเรื่องกับเพื่อนของฉันอ่ะ นี่ครั้งนี้ฉันจะใช้คืนอย่างสาสมเลยคอยดู ขอบอกไว้ก่อนนะว่าฉันน่ะเก่งมากเลยนะขนาดดราโก้ BAKUGAN ของฉันน่ะยังชมเลยนะ ว่าฝีมือของดันน่ะร้ายกาจมากๆเฮ้ยเจ้าแมสคอเรตพรุ่งนี้หลังเลิกเรียน มาที่ใต้สะพานทางด่วนของเมืองฮาโตรุด้วย ฉันอยากจะดวลกับนายสักหน่อยอย่าเพิ่งกลัวจนหัวหดไปซะก่อนเล่าฉันชื่อคูโซดันมานะ หลีกไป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 ให้หมดเลยบอกให้หลีกไปไงเล่าจ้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 า
อะไรของเขาอ่ะ
อะไรของเขาเนี่ย
อะไรอ่ะ
หน่อยแน่เจ้ามัสคาเรตหวังว่านายคงจะมาตามนัดนะที่จุดดวลของเราอาจารย์
อันตรายจังเลยนะ
เฮ้ยแมสคาเรตฮะฮะ มาแล้วเหรอ
<laughs>
กำลังรออยู่พอดี
โทษทีนะดันที่ฉันไม่ใช่แมสเคอเรด
นี่พวกนายอีกแล้วเหรอเนี่ยวันนี้ฉันไม่ว่างจะเล่นด้วยแล้วนะรีบๆไปให้พ้นเลยปาปะ
ไม่ต้องพูดมาก คราวนี้ฉันไม่แพ้แน่ ทำไมนั่นล่ะเพราะเซฟิรอสชูจินักรบแห่งสายลมคือชื่อของฉันยังไงล่ะ
เอาเข้าไปคราวนี้มาเป็นเซฟิรอสเหรอ ฮะช่วยไม่ได้นะ งั้นก็ขออุ่นเครื่องกับนายซะหน่อยก็แล้วกัน
อ่า มาเลย ฟิลโอเพน
บิล open เอาแล้วนะ
เอาละนะ
BAKUGAN ชุด